ไปญี่ปุ่นต้องเตรียม อะไรบ้างหนึ่งเอกสาร
Remember when I told you no matter where I go,
การฉีดวัคซีนครบ สาม เข็ม
I'll never leave your side.
สอง ลงทะเบียน
You will never be alone.
ในเว็บไซต์ Visit Japan Web ก่อนเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่น แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมเพื่อใช้ในการลงทะเบียน Visit Japan Web รูปถ่ายหน้าพาสปอร์ตที่ชัดเจน เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ และเอกสารสำคัญก็คือข้อมูลการเดินทางเช่นหมายเลขเที่ยวบิน และก็ที่พักค่ะ สำหรับคนไทยสามารถอยู่ญี่ปุ่นได้ สิบห้า วันโดยไม่ต้องขอวีซ่านะคะ มีโอกาสให้แม่อังพาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับแม่อังมีเพิ่ม period เดินทางจากเชียงใหม่ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ เอาใจลูกค้าโซนเหนือกันไปเลยเจ้า
Baby, you just stay where you are, and you know I won't be too long. Hold on, hold on. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes, even when we're old, remember that I told you I'll find my way back home.